4 วันเกิดที่จะได้เงินแบบไม่คาดคิดคาดฝันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะฮะถ้าท่านเกิดใน4วันเกิดนี้ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสดีครับที่จะได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยทีเดียวนะครับเอาละแต่ก่อนอื่นเลยนะครับพิมพ์คำว่าสาธุนะครับซึ่งแปลว่าดีมากนะครับ หรือว่าดีนะครับอย่างนี้นะฮะหรือพิมพ์คำว่าน้องรักคำทำนายนะฮะเพื่อรับคำทำนายอันเป็นมงคลสมหวังสมปรารถนานะครับท่านใดนะฮะที่อยากจะอุดหนุนช่อง Kritconfirm นะครับหรือให้ Kritconfirm ทำช่องไปนานๆนะครับฝากอุดหนุนนะครับกำไล Kritconfirm ของผมเลยนี่นะฮะที่ผมใส่อยู่ในขณะนี้นะฮะต้องบอกท่านเลยนะฮะว่าถ้าท่านใดรู้สึกว่าดวงติดขัดนะฮะดวงแตกดวงร้าวมีปัญหานะครับในชีวิตอยากหาทางออกหรือหาตัวช่วยตัวเสริมนะฮะที่เป็นปัจจัยภายนอกแนะนำกำไล Kritconfirm ครับที่บรรจุคาถาที่เป็นหัวใจคาถาที่ดีที่สุด11บทสลักอยู่ด้านในนะฮะแนบชิดกับตัวเลยนะฮะเหมือนท่านเนี่ยพกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เลยรวมถึงด้านนอกฮะสลักสัญลักษณ์12ราศีหนุนดวงพลิกชะตาด้วยนะฮะมี3สีให้เลือกนะครับเงินทอง rose gold นะครับถ้าได้สนใจนะครับก็ inbox เข้ามาได้เลยนะฮะสั่งซื้อได้นะครับรวมถึงพิมพ์คำว่าสนใจครับเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปหาท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับเอาละครับสำหรับ4วันเกิดที่จะได้เงินแบบไม่คาดคิดคาดฝันนั่นก็คือท่านที่เกิดวันพุธครับท่านที่เกิดวันศุกร์วันอังคารและวันพฤหัสบดีพุธศุกร์อังคารพฤหัสบดีนะครับ4วันเกิดนี้จะได้เงินแบบไม่คาดฝันคำถามคือทำไมจึงเป็นอย่างนั้นต้องบอกว่าดาวพุธครับในช่วงนี้ได้ตำแหน่งเกษตรครับเพราะงั้นท่านที่เกิดในวันพุธจะมั่นคงเรื่องการเงินจะดีการเจรจาติดต่อคำพูดจะดีมากท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้เป็นอุดด้วยเป็นเกษตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินของสวยของงามราบรอยการเดินทางการติดต่อขายสุขภาพในหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้เงินไม่คาดฝันครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับเป็นอธิบดีนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้เงินได้ทองจากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวดีคนติดนงติดหนี้อะไรนำมาคืนมีโชคลาภนะครับจากเลขที่รถด้วยอันนี้ชัดเจนนะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสเป็นดาวราชาโชคครับช่วงนี้จะมีการเงินมาแบบราชาโชคดีมากๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีมากๆกู้เงินอะไรทำโปรเจกต์อะไรช่วงนี้มีเกณฑ์จะผ่านนะครับท่านที่เกิดใน4วันนี้ครับพุธศุกร์อังคารพฤหัสบดีในช่วงนี้ท่านจะมีหัวทางการค้ามากๆเลยนะครับทำอะไรคิดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดแต่อาจจะมีเหมือนอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าทิ้งดำเนินต่อไปไม่ต้องกลัวสู้ต่อไปอย่าหนีคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ4วันเกิดนี้ครับช่วงนี้จะเป็นคนขยันทำงานเพื่อเงินนะครับเรื่องผลประโยชน์ต่างๆสมหวังสมปรารถนาแน่นอนนะครับแต่ท่านต้องเป็นคนตนีถี่เหนียวนิดนึงนะออกขี้งกนิดนึงเพราะคุณเนี่ยบางทีเป็นคนที่ใช้เงินไม่ค่อยระวังเป็นคนใจใหญ่นะครับเพราะงั้นต้องรู้จักเก็บมากกว่าใช้นะครับที่ผ่านมาถูกคนอื่นหลอกลวงถูกคนอื่นแบบตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเสียเงินเสียทองเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆหนูๆใดๆนะฮะเกิด4วันนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะฮะในเรื่องของการเรียนนะฮะจะได้รับข่าวดีและช่วงนี้จะเฮงที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับใครที่เกิด4วันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีคุณกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งและ ประสบความสำเร็จและแนวโน้มดีขึ้นมากในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับถ้าเงินติดขัดคุณกำลังจะดวงดีแล้วนะครับในเรื่องของความรักแถมอีกนิดนึงแล้วกัน4วันเกิดนี้นะครับความรักอย่าเป็นความรักแบบรวดเร็วต้องเป็นความรักแบบค่อยเป็นค่อยไปมั่นคงอย่าตัดสินใจรวดเร็วด่วนได้เสียนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาเพราะนั้นครับท่านที่เกิดในวันพุธวันศุกร์อังคารพฤหัสบดี4วันเกิดนี้เป็นวันเกิดที่ได้เงินแบบไม่คาดคิดคาดฝันคอนเฟิร์มครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 ท่านสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ